UNBOX แหนมเนืองกล่องชุด 10 ไม้ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
Wow.
นี่เริ่มต้นจากหมูแหนมเนืองครับ แพ็คละ 5 ไม้ครับ 2 แพ็คแหนมเนืองแบบแน่นๆ เนื้อนุ่มๆ อร่อยๆครับ น้ำจิ้มครับ ไซส์ 10 ไม้เนี่ยจะได้ 500 ml นะ ส่วนไซส์ 5 ไม้เนี่ยก็จะได้ 350 ml ครับ ตัวนี้เครื่องเคียงก็จะได้แตงกวากล้วยดิบ มะม่วงบางช่วงอาจจะได้เป็นมะเฟืองนะ แล้วก็อันนี้เป็นผักสลัดและผักแพรวฮะ หลังจากนั้นนะครับมาดูกันต่อครับ ก็จะมีพริกน้ำทานใส่กับน้ำจิ้มเนาะ แล้วก็ถั่วลิสงบด พริกแล้วก็กระเทียมครับ บรรจุมาในซองแยกกันเลยนะ แล้วก็แผ่นแป้ง 1 ห่อครับ นี่แหนมเนืองเราต้องราดน้ำจิ้มแบบแน่น ๆ แบบนี้ฮะ สัมผัสถึงรสชาติได้แบบอร่อยครับ 1 กล่องครับ แพ็คจัดส่งแบบแช่เย็นเนี่ยจะสามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะ